Overdrive Guitar Contest 14. The Vibrations on a String.
สวัสดีครับ ผมชื่อพีเคครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายภาคิณ วรโรจนสมบัติครับ อายุ 13 ปีครับ กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยากรุงเทพมหานครครับ แรงบันดาลใจในการเริ่มเล่นกีตาร์คือ ความหลงใหลในเสียงกีตาร์ แนวดนตรีที่มีอิทธิพลนะครับ คือแนวร็อกเมทัลครับ ป๊อปร็อก แล้วก็บลูครับ มือกีตาร์ในดวงใจนะครับ คือแอนดี้เจมส์ครับ คิดว่าจุดเด่นของการเล่นกีตาร์ของตัวเองครับ คือสำเนียงสไตล์ร็อกครับ และสเกลที่นำเข้ามาใช้ในเพลงครับ รู้สึกยังไงที่ได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศครับ รู้สึกดีใจมากๆครับ เพิ่งส่งครั้งแรกแต่ก็ได้เข้ารอบเลยครับ แต่จะทำให้ดีที่สุดครับ มั่นใจไหม กลัวคู่แข่งไหม มั่นใจครับ แล้วก็ไม่กลัวครับ อยากฝากอะไรกับคู่แข่งไหมครับ ขอให้ทุกคนทำเต็มที่ครับ แล้วเจอกันที่งานครับ คติประจำใจของตัวเองคือ ทุกโอกาสล้วนเป็นการเติบโตครับ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมรับชมการแข่งขันประกวด Overdrive Guitar Contest ครั้งที่ 14 ในรอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศครับ แล้วเจอกันครับ
Overdrive Guitar Contest 14 งานประกวดการเล่นกีตาร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 14 The Vibrations on a String วันอาทิตย์ที่ 18 มกราคมนี้ ไปร่วมเชียร์ผู้เข้ารอบรองชนะเลิศทั้ง 29 คนที่ Bitnance Hall เริ่มงานเที่ยง เริ่มแข่งบ่ายโมงตรง เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มาร่วมลุ้นกัน ใครจะได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ Overdrive Guitar Contest 14 The Guitar Battle PMG OVD ACET สมาคมศิลปินไทย ขอเสนองานประกวดการเล่นกีตาร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 14 The Vibrations on a String รอบรองชนะเลิศ อาทิตย์ที่ 18 มกราคม Bitnance Hall รอบชิงชนะเลิศ เสาร์ที่ 31 มกราคม สยามพารากอน รายละเอียดเพิ่มเติม OVD PMG Line @pra 081 234 5207 สนับสนุนโดย Overdrive Guitar Contest 14 The Vibrations on a String.